หมู่บ้านนะครับ
Mooi beeld in Nederland.
News One นะ สวัสดีครับ สวัสดีจากประเทศนิวเนเธอร์แลนด์นะครับ ทางจะไปดูเทศกาลดอกทิวลิปนะครับ นี่ก็เป็นสภาพบรรยากาศบ้านนะครับ น่ารักน่ารัก ในส่วนของชนบทของประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับ ก็สวยงามดีนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศข้างๆจะเป็นน้ำนะครับ ซึ่งเป็นปกติของประเทศนี้ที่จะมีน้ำเต็มไปหมดนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ บ้านจะเป็นโทนสีเดียวกันนะครับ มีแกะเลี้ยงด้วยนะครับ
Over driehonderd meter. Links afslaan.
ให้ดูบรรยากาศทั่วๆไป น้ำมันอยู่ที่ สอง ยูโรกว่าๆนะครับ ช่วงนี้ ต้นฤดู ใบไม้ผลิ
Links afslaan richting Langeraar, Leimuiden.
มีเรือมีน้ำนะครับ ก็น่ารักไปอีกแบบหนึ่งนะครับ
Over één komma vier kilometer. Links afslaan naar de Geerweg.
Polen. Als je de
จริงๆผมเห็นเวลาแล่นริมน้ำแบบนี้นะครับ ก็คิดถึงที่กรุงเทพเลยนะครับ เหมือนช่วงที่แถวแถวประชาชื่นประชานิเวศช่วงคลองประปานะครับ คล้ายๆกันเลยมีน้ำ จริงๆอยู่กรุงเทพก็คือต่ำเหมือนกันนะครับ อยู่ที่การจัดการน้ำด้วยนะครับ ที่เป็นฝั่งที่ทำให้ผมคิดถึงแถวๆประชานิเวศนะครับ
Toen
ครับ ผมว่าเพื่อนๆคงชอบกันนะครับสำหรับบรรยากาศตามชนบทหมู่บ้านน่ารักน่ารักทั่วไปของประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับ ระหว่างทางจากเมืองอูเทรคไปดูเทศกาลดอกไม้นะครับ ดอกทิวลิปนะครับ
Over driehonderd meter. Links afslaan.
สองข้างทางนะครับ ทุ่งกังหันที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับ เป็นการใช้พลังงานจากลมนะครับ ผมเห็นที่สนามบินก็มีอยู่ในทะเลด้วยนะครับ อันนี้ก็เห็นอยู่ในพื้นที่แผ่นดินนะครับ สวัสดีครับ มาถึงแล้วนะครับ ทางเข้านะครับ เทศกาลดอกทิวลิปนะครับ เคอเคนฮอฟนะครับ ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับ ลานจอดรถจะอยู่ตรงนู้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะมานะครับ ก็อย่าลืมซื้อตั๋วล่วงหน้าจองเวลาไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าไม่ได้เข้าได้ เอ่อ ปกติผู้คนเยอะมากนะครับ ปีหนึ่งมีมาประมาณ ละหนึ่งล้านสี่แสนคนนะครับ ดังนั้นจึงต้องจองตั๋วไว้ก่อนนะครับ แล้วก็มาตามเวลาที่เราจองตั๋วไว้นะครับ อันนี้เป็นประตูทางเข้านะครับ ถ้าซื้อตั๋วมาก่อนได้ก็จะประหยัดเวลาไว้มากได้เลยนะครับ เนี่ยนะครับ นี่เป็นประตูทางเข้าของสวนนะครับ ก็มีดอกทิวลิปเรื่อยๆ แล้วก็ตอนนี้เวลาประมาณ เก้าโมงครึ่งนะครับ ผู้คนก็เริ่มต่อแถวกันเยอะแล้วนะครับ ถ้าจะมาดูดอกทิวลิปนะครับ มาตอนเช้าดอกไม้ก็จะสวยกว่านะครับ ครับ สวัสดีจากเทศกาลดอกทิวลิปนะครับ ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับ อันนี้เป็นในส่วนของทางเข้านะครับ ก็เรามาดูเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยกันนะครับ ตรงนี้เป็นทางไปร้านอาหารนะครับ ก็ร้านอาหารที่นะครับ เพื่อนคนเนเธอร์แลนด์บอกว่าเป็นชื่อของราชวงศ์ของประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับ วิลเลียมอเล็กซานเดอร์นะครับ หรือว่าบีทริกนะครับ ก็จะเป็นชื่อของ ราชวงศ์ ใน ประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับ ตรงอันนี้เป็นส่วนในส่วนของทางเข้านะครับ จะมีแผนที่แจกให้นะครับ แผนที่ลักษณะ แบบนี้นะครับ แล้วก็ผู้คนเยอะพอสมควร แล้วก็อากาศยังเย็นอยู่นะครับ ต้องใส่เสื้อกันหนาวมาดีๆนะครับ วันนี้ แดดไม่ค่อยออกนะครับ สวัสดีจากสวนโคเคนโฮฟนะครับ เทศกาลดอกทิวลิปนะครับ พอเดินไปสักพักหนึ่งแล้วอากาศหนาว แล้วก็เริ่มหิวนะครับ ก็จะมา ต่อแถวกันรับประทานอาหารกัน ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลารับประทานอาหารนะครับ แต่ว่าคนก็แน่นมากๆเลยนะครับ นะครับ ต่อแถวยาวเหยียดเลยนะครับ ก็คิดว่าจะ ซื้อชุดคอมโบนะครับ เป็น Dutch Apple Pie กับ Hot Drink นะครับ นะครับ ก็ต่อแถว นานพอสมควรนะครับ ก็เป็นบรรยากาศภายในนะครับ ข้างในก็จะมีสวนดอกไม้มีนิทรรศการศิลปะนะครับ รอบๆนะครับ แล้วก็มาพักดื่มอะไรร้อนๆกันเพราะว่าอากาศยังหนาวอยู่นะครับ เดินเหนื่อยนะครับ ก็ มาแวะทานอาหารกันนะครับ ที่ สวนโคเคนฮอฟนะครับ ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับ ก็ นี่นะครับ แม้แต่กระดาษ ทิชชู่นะครับ ก็ยังเป็นสัญลักษณ์นะครับ ดอกทิวลิปนะครับ ผมก็ซื้อชุด combo นะครับ มี ช็อกโกแลตร้อนนะครับ หรือว่าจะเลือกเป็นชาหรือกาแฟก็ได้นะครับ ผมเลือกช็อกโกแลตร้อนนะครับโคเคนฮอฟแล้วก็มี ถ้วยเป็นดอกทิวลิปนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น Dutch apple pie นะครับ กับวิปครีมนะครับ ก็ราคาอยู่ที่ หกจุดห้าศูนย์ นะครับ เพิ่มวิปครีมก็เพิ่มราคาอีกนิดนึงนะครับ เวลาเดินอากาศหนาวดูดอกไม้แล้วก็แวะเข้ามา รับประทานอะไร เติมพลังได้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีจากเทศกาลดอกทิวลิปนะครับ โคเคนฮอฟนะครับ ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับ ก็เราก็เข้ามาในสวนกันแล้วนะครับ ก็มีดอกทิวลิป ให้ดูมากมายพื้นที่กว้างใหญ่มากนะครับ ก็มีนักท่องเที่ยว เยอะแยะมากมาย มีหลายๆมุมให้ถ่ายรูปนะครับ นะครับ ผมจะถ่ายให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ ก็ช่วงนี้อุณหภูมิลดลงมานะครับ เหลือประมาณ สิบ องศาต้นๆ เก้า องศานะครับ อากาศก็จะ หนาวเย็นนะครับ ต้องเตรียมเสื้อผ้ามาให้ อบอุ่นนะครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วอากาศอยู่ประมาณที่ ยี่สิบ นะครับ แต่อยู่ๆก็ ต้นฤดูใบไม้ผลิจะเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้ายังไม่ถึงพฤษภาก็อากาศก็ยังหนาวเย็นอยู่นะครับ นี่นะครับ ก็มีสถานที่น่ารักน่ารักให้มานั่ง รับประทานอาหารกันเป็นฟางนะครับ มานั่งปิกนิกกันได้นะครับ หาอาหารมาทาน แล้วก็มีไฮไลท์ที่สำคัญก็คือเป็น เอ่อกังหันลมนะครับ Dutch Mill นะครับ นะครับ ก็เป็นบรรยากาศทั่วไป ถ้าหิวก็มีร้านอาหารให้รับประทานนะครับ แล้วก็มีในส่วนของข้างในนะครับ ข้างในที่เป็น ส่วนที่ปิดนะครับ ก็จะเย็นน้อยกว่าข้างนอกหน่อยนะครับ พาหมาเข้ามาได้นะครับ พาสัตว์เลี้ยงเข้ามาได้ แล้วก็มารับประทานอาหารกัน ดอกทิวลิปมีเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ ตรงนู้นนะครับ เขียนว่าวิลเลียมอเล็กซานเดอร์นะครับ ก็คือเป็นกษัตริย์เป็น king ของที่ เนเธอร์แลนด์นะครับ ผมเข้าไปดื่ม ช็อกโกแลตร้อนมาเพิ่มความอบอุ่นนะครับ เพราะว่าหนาวมากถึงแม้ว่าจะใส่เสื้อกันหนาวมา เยอะแล้วเหมือนกันนะครับ นะครับ ก็เป็นมุมน่ารักน่ารักสำหรับดอกทิวลิปนะครับ มีหลายสีมีหลายมุมให้ได้ถ่ายรูปนะครับ พอเดินเข้ามาแล้วก็ พอเดินเข้ามาแล้วก็เดินเดินเข้ามาข้างในก่อนก็ได้ไม่ต้องไปอออัดกันถ่ายรูปข้างนอกนะครับ เดินได้ทั้งวันเลยนะครับ มี หลายที่ให้ ให้เดินเล่นๆนะครับ มาดูกัน ค่าตั๋วประมาณอยู่ไม่เกิน ยี่สิบ ยูโรนะครับ ไม่แปลกใจเลยนะครับว่าที่เป็นเทศกาลดอก ทิวลิประดับโลกนะครับ คือที่ไหนก็ไม่สวยงามเท่าที่นี่นะครับ มีเพื่อนๆบางคนอยากจะ คือแถวๆนี้ก็จะมีหลายที่นะครับ ที่สามารถเข้าไปอยู่ได้ฟรีด้วย แต่ผมคิดว่า มา ที่นี่ดีกว่านะครับ คือเป็นที่สุดแล้วนะครับ ถึงจะดูฟรีแต่ผมรู้สึกว่าจ่ายเงินดีกว่า เขามีร้านมีตรงนู้นตรงนี้มีมุมน่ารักน่ารัก จัดให้ คือไม่ได้มีแค่ดอกไม้สวยๆ มี สถานที่มีนิทรรศการศิลปะอะไรให้ดูด้วยด้วยนะครับ ถ้าหิวก็มี ของกินให้นะครับ วันนี้แดดไม่ออกนะครับ อากาศก็จะเย็น หาอะไรอุ่นๆรับประทานนะครับ อย่าทานไอศกรีมนะครับ อีกฝั่งหนึ่งตรงไหนก็สวยไปหมดเลยนะครับ ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบนะครับ หวังว่าเพื่อนๆคงชอบกันนะครับ ถ้ามีโอกาสก็ อย่าลืมมาเที่ยวนะครับ
Bei welchen ist da Stoff drauf gespannt? Das heißt, die beiden machen nur die Kraft. Ja, das wird vielleicht zu schwer, dann ist der Wind vielleicht zu stark für alle vier. Ne, machen wir das nur, wenn der Wind vielleicht ein bisschen schwächer ist. Jetzt gehen wir wieder.
Ну, Лена, и я очень мягкие. Они мягкий климат. У них тут минус пять и все зимой. А у нас минус восемнадцать. Ага.
Very early, and everyone's seven o'clock.